สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับรายการบุรินทร์ยินดีเพลิน วันนี้นะครับเพื่อนๆเป็นการพบกันของเราแบบพิเศษมากๆนะครับ เพราะว่าวันนี้เป็นวันประเพณีของฝรั่งก็คือ halloween นะครับ แล้วก็ของไทยนั่นก็คือ loy krathong ใช่ไหมครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับเราจะมาวาด เทศกาล halloween ผสมกับประเพณี loy krathong นะครับ ไปดูกันดีกว่านะครับเพื่อนๆไปกันเลย เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ก็คือประเพณี loy krathong ผสมกับประเพณี halloween เย
สุดยอด
้ วันนี้นะครับเพื่อนๆเสร็จแล้วนะครับผมนี่เพื่อนๆดูได้เลยนะครับ ตอนตรงนี้นะครับผมก็คือ Among Us ทหารเก่านะครับเพื่อนๆเป็นทหารเก่าที่ผ่านสงครามโลกแล้วเสียชีวิตนะครับเพื่อนๆซึ่งแต่งตัวประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ซึ่งเขานะครับผมมาซื้อร้านกระทงของเจ้าที่นะครับเพื่อนๆเจ้าที่ที่กำลังขายกระทงอยู่นะครับเพื่อนๆ ซึ่งกระทงนะครับผมกระทงสิบห้าบาทถึงหกสิบบาทเลยนะครับเพื่อนๆซึ่งเจ้าที่นะครับผมเขาเนี่ยก็บอกว่าถ้าอยากได้กระทงใหญ่ๆเนี่ยคุณต้องจ่ายมาหกสิบบาท Among Us ทหารเก่านะครับเขาก็เลยจ่ายไปหกสิบบาทตามที่เรียกร้องได้ ส่วน Among Us ผีหัวขาดนะครับเพื่อนๆเขาเนี่ยก็ทำการ loy krathong ไปแล้วนะครับเพื่อนๆเขา loy krathong ก่อนเพื่อนนะครับ เขาเนี่ยนั่ง loy krathong อยู่ริมตาลิ่ง แล้วก็จะมี Among Us กาหังนะครับปล่อยกระทงลงไปหนึ่งกระทงนะครับ ส่วน Among Us สีส้มนะครับอย่าเอาไปเป็นเยี่ยงอย่างและความนิสัยไม่ดีของเขาอย่าทำนะครับเพื่อนๆ เพราะเนื่องจากว่า Among Us สีส้มนะครับ ไปเก็บเหรียญในกระทงนะครับผมในกระทงจะมีเหรียญ Among Us สีส้มเลยดำน้ำไปเก็บเหรียญนะครับผมเขาเก็บมาได้สิบบาทนะครับเพื่อนๆและต่างเก็บเรื่อยๆส่วน Among Us กระสือ นะครับเพื่อนๆ เขาเนี่ยปล่อยกระทงไปสองแบบนะครับก็คือกระทงขนมปังเต่า แล้วก็กระทงแบบที่เขาประดิษฐ์เองนะครับ ส่วน Among Us ผีหัวฟักทองนะครับผมกำลังยืนคุยกับ Among Us เจ้าที่อยู่นะครับว่า เราจะ loy krathong พร้อมกันเลยดีไหมหรือว่ายังก่อน ส่วน Among Us เจ้าที่ตัวนี้นะครับผมเพื่อนๆอยากรู้ไหมครับว่าบ้านเขาอยู่ไหน บ้านเขาเนี่ยคืออยู่ใกล้ๆที่ loy krathong ครับคือบ้านเขาเนี่ยอยู่ศาลพระภูมิครับเพื่อนๆ สำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆทางรายการบุรินทร์ในวันก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม เพื่อนๆอย่าลืมอนุรักษ์ประเพณีไทยไว้ด้วยนะครับอย่าลืมไป loy krathong กันเยอะๆนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ